เมื่อเป็นไข้แล้วมาไลฟ์เล่น Minecraft
เป็นไข้ดีขึ้นหน่อย อ๋อก็ไม่เน่ต้องหาอะไรมาปิดปากกันไหมวาตาชิวะไดเจบุสวัสดีทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีคนดูมาใหม่ด้วย ใครที่มาใหม่ก็ สวัสดีกินข้าวกันหรือยังนะครับ สวัสดีครับ โอ้ย โทษที อ้าว ฉันจะไปตัดไม้ฉันครับ pickaxe มาทำไมวะ ขออาหารติดไม้ติดมือไปหน่อยแล้วกันนะ ไอ้นี้ เอ เอ เอส เอ็ม อาร์ เสียงไอ ไม่มี ใครไอ ไม่มีครับ นั่นจะเป็นเอฟเฟกต์ แล้วเคยไอ I I O O R R O O จะอยู่วะ ตอมอตอมอ ไปพัก ไอ้มันใครอ่ะ ขอนิดนึง ขอนิดนึง คุณหนู คุณหนูไม่ไปไหนเลย มีคุณหนูคนเดียวเลยนะเนี่ย อยู่เนี่ย หนู คุณหนูกลับมาจากญี่ปุ่นแล้วเหรอ คุณหนูครับ คุณหนูฮานามิ ตัดไม้ต่อดีกว่า เขาจะเลี้ยงลูกไข่ไก่ไก่กุ๊กกุ๊ก อันนี้เร็ว <coughs> เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้ยเนี่ยเราขังน้องไว้ในนี้ก่อนได้ นี่มาเด็กๆ มานี่มานี่มานี่ เฮ้ยมานี่มานี่ เรียบร้อย โอ้ ยาตา ต้องทำฟาร์มไก่แล้ว ทำฟาร์มไก่ตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้ อยู่ริมทะเลระวังมีตัวอะไรขึ้นมาจากน้ำ เอ้ย จริงเหรอ มันมีตัวอะไรอ่ะ มีเหรอ ตัวอะไรอ่ะ หรือว่าทำไงอ่ะ อะไรอ่ะ คือเพื่อนที่แสนน่ากลัว มันคือตัวอะไรอ่ะ จริงเหรอ เอ้า ขออยู่ด้วยนะ ขออยู่ด้วย โอ้ได้ไข่มาสองฟอง ขอบคุณนะ ขออยู่ด้วยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีตัวอะไรขึ้นมาจากน้ำ เจ้าวิทย์มันทำให้ฉันกลัว แม่งเอ๋ย ฉันยิ่งกลัวเกมนี้อยู่ ปึ๊บ ทะดา ได้แล้ว มามานี่ก่อนเร็ว เจ๊ ไปน้องน้องกินกินกินเยอะๆกินกินกิน กุ๊กกุ๊กกุ๊ก ตีแล้ววิ่ง โอ้ อากว่าน้ำละสิกว่าน้ำละสิ มาเดมาเด มาเดมาเด อ่ะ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  อะไร มือเปล่าก็ชนะน้องได้ อ๋อ แล้วไม่ drop ด้วยนะ นี่ไงหาเรื่องหาเรื่อง